สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปนะครับทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทีเด็ดมวยเดือดนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยก่อนชกครับศึกมวยไทยพันธมิตรมาครับคู่ที่หนึ่งครับเพชรพยัคฆ์ครับวุฒิประชาชื่นครับพบกับหยกเพชรศิษย์พัฒนาครับมาดูทางด้านของเพชรพยัคฆ์ก่อนเลยครับ เป็นมวยครบเครื่องครับมวยมูเปิดเกมครับใจถึงใจเกินร้อยแน่นอนครับมาทางหนักเลยครับเพชรพยัคฆ์เอามาดูทางด้านของหยกเพชรครับ เป็นมวยบูครับมวยซ้ายครับเข่าแหลมครับหมัดต่อยแรงเข้าก่อนได้ลุ้นก่อนแน่นอนครับสำหรับหยกเพชรนะครับ ส่วนตัวนี้ผมชอบไปทางหยกเพชรครับศิษย์พัฒนาครับมาครับคู่ที่สองครับฉัตรเพชรครับเกียรติทรงยศครับพบกับสุวรรณมณีครับเกียรติอภิวัฒน์นะครับมาดูทางด้านของฉัตรเพชรก่อนเลยครับเป็นมวยซ้ายครับเข่าเจอเข่าครับแข้งซ้ายแรงๆเปิดเกมล็อกรัดตีครับเหนียวแน่นมากครับเดินติดๆดีๆแล้วครับบูดูดันมากครับสำหรับฉัตรเพชรนะครับ เอามาดูทางด้านของสุวรรณมณีครับเป็นมวยเข่าครับมวยเข่าเหมือนกันเลยครับเปิดเกมแข้งนำตามเข่าแรงๆครับมีศอกลูกสวนเหมือนกันนะครับสุวรรณมณีส่วนตัวนี้ผมชอบไปทางฉัตรเพชรเกียรติทรงยศครับมาครับคู่ที่สามครับเจริญพรครับใต้คูบอลครับพบกับ เปลวสีเงิน ยอ อันดามัน มาดูทางด้านของเจริญพรก่อนเลยครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับดักเตะดักแทงอาวุธรุนแรงมากครับอาวุธหลากหลายครับสม่ำเสมอครับเจริญพร เอามาดูทางด้านของเปลวสีน้ำเงินครับ มวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องครับดักเสียบดักแทงครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งมากครับ ส่วนตัวนี้ผมชอบไปทางเจริญพรครับ ใต้คู่บอลครับมาครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกของรายการนะครับเพชรเรนูครับเกียรติทรงยศครับพบกับคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์ครับ มาดูด้านของเพชรเรนูก่อนนะครับสูงยาวเข่าแหลมครับเปิดเกมขวางหน้าฟันศอกเดินติดๆเลยครับปลายๆเนี่ยเอาอยู่แน่นอนครับสำหรับเพชรเรนูนะครับ มาดูทางด้านของคฤหาสน์เล็กครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับเข่าในล็อกและตีเหนียวแน่นมากครับลูกถีบแรงๆครับฉลาดเหลี่ยมเชิงดีครับ โอ้ คฤหาสน์เล็กนี่เขาเป็นมวยที่แบบว่าสกัดทุกวินาทีจริงๆครับสกัดดาวทองสกัดดาวรุ่งเลยครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปทางคฤหาสน์เล็กครับชห้าพยัคฆ์ครับสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปนะครับทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับเพียงทายผลคู่ชกครับคู่ที่สี่ของรายการนะครับเป็นคู่เอกนะครับเพชรเรนูเกียรติทรงยศครับพบกับคฤหาสน์เล็กครับชห้าพยัคฆ์เลือกรับทันทีนะครับหนึ่งตัวจากช่องทางทีเด็ดมวยเดือดนะครับผมนะครับทีเด็ดมวยเดือดก็ให้พี่เลี้ยงน้องหมัดมวยครับเลือกนักสู้ได้นำไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทางผมจะนำไปคิดไปวิเคราะห์ครับให้กับตัวเองในไฟต์ในแมตช์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ